วันนี้นะครับ เดี๋ยวเราจะมารีวิวนะครับ มาม่าที่เผ็ดที่สุดในโลกกันนะครับ เดี๋ยวเรามาลองทำกันเลย
ครับ แล้วนี่เราก็ทำเสร็จแล้วนะฮะ เดี๋ยวเรามาลองกินกันดูว่ามาม่ามันจะเผ็ดที่สุดในโลกอย่างที่เขาบอกจริงเปล่านะครับ ลองก่อนเลยคำหนึ่ง เส้นเหนียวนุ่มมาก เส้นเหนียวนุ่มมาก เดี๋ยวเราดูความเผ็ด ปากเริ่มแดงแล้ว นี่แค่คำเดียวนะ รู้สึกถึงความเผ็ด เผ็ดจริงนะครับ หลังจากที่กินมาได้เนี่ยประมาณสี่คำแล้ว เผ็ดมาก ตอนนี้เหงื่อแตกเยอะมากนะครับ ถ้าท่านใดเนี่ยชอบกินนะ หรือว่าอยากกินอะไรเป็นพิเศษเนี่ย สามารถแอดเพิ่มใส่ได้เลย ตอนนี้เราใส่เป็นไข่กับไส้กรอกนะ หรือท่านใดชอบกินอย่างอื่นเนี่ยบอกเลย กินกับอะไรก็เข้านะครับ สามารถแอดเพิ่มได้เลย บอกเลยตอนนี้เผ็ดจริง ในเรื่องรสชาติเนี่ยนะ บอกเลยว่าไม่แพ้มาม่าในบ้านเราเลย หรือดีกว่าด้วยซ้ำนะครับ คุณภาพของเส้นเหนียวนุ่มมาก สนใจกดสั่งซื้อที่ตะกร้าด้านล่างได้เลยนะ โอเค ขอกินหน่อย